สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับมิมคิมินไมค่ะทุกคนคะวันนี้มิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ reaction ที่มิมจะทำวันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตั้งตารอมากๆค่ะทุกคน กับ solo debut ของโรเซ่ค่ะทุกคน ผุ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 คือบอกเลยว่าตั้งตารอมากนะคะ จากที่ได้ฟังเพลง Gone ไปแล้วนะAll my love is gone คือ ประทับจิตประทับใจมากทุกคน และอันนี้มาอยู่กับเพลงที่2นะคะ กับเพลงไตเติลที่ชื่อว่า OnTheGround และ MV OnTheGround จะออกมาเป็นยังไงคืออยากจะเห็นมากๆค่ะทุกคน และที่สำคัญเพลงนี้ร้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อินเตอร์มากไม่ไหวทุกคนปังมากนะ ก็คือ โรเซ่นะคะออกเป็นซิงเกิลอัลบั้มนะคะทุกคนกับอัลบั้มที่ชื่อว่าอัลบั้ม R ค่ะทุกคน R <coughs> ก็ย่อมาจากโรเซ่นั่นเองนะคะทุกคน ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วให้เราได้รับชม MV กับเพลง OnTheGround วันนี้นะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วดีกว่าทุกคนมาเริ่มรับชมกันเลยค่ะ กับ MV ของโรเซ่หรือพาร์คแชยอง OnTheGround นะทุกคน เริ่ม เหมือนมีดาวตกนะคะ เอ้ยอุกกาบาตสิใช่ รถไฟไหม้ด้วย รถป้ายทะเบียนเขียนว่าโรเซ่นะทุกคน โอ้แชนเดเลียร่วง
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Funny when you want it, suddenly you have it.
สวย มากเลยอะ
You find out that your goal's just plastic.
BLACKPINK นะทุกคนกับชุด
Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night, I work my whole life just to get right, just to be like.
theater โอ้ขนลุกเลยอะ
Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get high, just to realize
คือให้ feeling แบบดีว่า ดีว่าจริงๆทุกคน
everything I need is on the, everything I need is on the ground.
โอ้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่แค่บนพื้น โอ้โห
On the ground. Everything I need is on the ground.
โอ้อยากเห็นท่าเต้นเลย อ่ะ
They don't need me though. You will go
วิ่งเท้าเปล่านะทุกคน ลุย
nah, they don't
ไฟแบบว่าเท้าเปล่านะ
You're running out of time. My world's been hectic, seems electric, but I've been waking up with your voice in my head, and I'm trying to send a message and let you know that every single minute I'm without you, I regret it.
โอ้ยชอบลุค นี้
Every day, every Night. I've been thinking back on you and I every day, every night.
โอ้ ย
I work my whole life just to get right, just to be like. Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get right, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground.
โรเซ่หลายคน โอ้โห
On the ground.
ไอสวิงอันนี้อีกแล้วทุกคน
Need is on the ground.
ไม่รู้ว่าเอามาจาก MV Stay หรือเปล่า
Come down. Nah, but they don't need me though. You're running out of time.
อ๋อดอกไม้ so sweet
I'm way up in the clouds, and they say I made it now, but I figured it out. Everything I need is on the ground.
อันนี้น่าจะเป็นแบบโรเซ่แบบอดีตกับโรเซ่ปัจจุบันนะทุก
Just drove by your house,
คน
so far from you now,
ที่เป็นสีขาวน่าจะ
but I figured it out.
เป็นแบบว่าอดีตนะ
Everything I need is on the, everything I need is on the
โอ้ ยสวยมาก
ground.
น้ำยาปรับผ้านุ่มต้องเข้าแล้วหมายว่า
Everything I need is on the ground. Nah, but they don't need me though.
โอ้โห
Nah, but they don't need me though. Everything I need is on the ground.
โอ้ย ชุดนี้ดีมากเลยอะ ชุดสุดท้ายดีมากเลยอะ บอกเลยว่า โรเซ่ being โรเซ่นะทุกคน โรเซ่ก็คือโรเซ่อะจริงคือมันแบบ อือหือ ดีงามทุกคนดีงาม แล้วก็หลังจากที่ เพลงปล่อยออกมานะคะก็ได้ขึ้นชาร์ตจีนี่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับ2เพลง OnTheGround แล้วก็เพลง Gone ของโรเซ่นะ ดีมากเลยอ่ะ ตอนแรกเห็นบอกว่าจะเป็น full อัลบั้มนะคะแต่สุดท้ายปล่อยออกมามีแค่2เพลงก็ นิดนึงแต่ว่าก็โอเคไม่เป็นไรค่ะก็อย่างน้อยก็รู้สึกว่า production ก็โอเค costume โอเคฉากก็ดูอลังดีนะคะ ก็โอเคจัดว่าดีงามอยู่ยังแบบ ไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถ blame อะไรได้ไม่ได้ตำหนิอะไรนะ ดีอ่ะ แล้วก็อย่าลืมไปหาโหลดกันนะคะทุกคนใน iTunes ก็มีให้โหลดแล้วนะคะกับอัลบั้มของโรเซ่อัลบั้ม R นะทุกคน แล้วก็แฮชแท็กใน Twitter นะคะ หลังแฮชแท็กก็คือจะมี เป็นอีโมติคอนนะที่โรเซ่เป็นคนวาดเองด้วยนะคะ เป็นตัว R แล้วก็แบบเป็นหัวใจเอียงๆอยู่รอบนอกนะคะทุกคน น่ารักมาก ก็เข้าไปแฮชแท็กกันด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จบแล้วนะคะกับคลิป Reaction MV เพลง OnTheGround ของโรเซ่ โซโล่เดบิวต์ครั้งแรกนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะทุกคน ถ้าชอบไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มีสปอยออกมานานาด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มิมไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Everything I need is on the, everything I need is on the ground. On the ground. Everything I need is on the ground.